สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับวันนี้ร้านเฮงเฮงพระเครื่องได้มีพระ บ้านๆมาแบ่งปันนะครับท่านใดสนใจโทร 0821891220 นะครับ ID Line ก็ 0821891220 เช่นกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะฮะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ วันนี้มาพบรายการแรกกันเลยนะครับผม รายการแรกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดหลังหนังสือนะพี่นะเตารีดหลังหนังสือนะฮะ เตารีดใหญ่หลังหนังสือสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ ดูหน้าตาหลวงพ่อนะคมชัดกันเลยนะครับ ดูเส้นหน้าผากเลยชัดๆเลยนะ ดูนะครับดูด้านข้างนะพี่นะ รอยตัดรอยนั่นนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยหลังหนังสือสวยๆชัดๆเลยพี่ดู สวยๆเดิมๆกันเลยครับ สวยๆเดิมๆเลยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ ปี05เตารีดใหญ่นะพี่นะผมขอ400 บาทพี่400 บาทเนาะ ต่อมา เป็นสมเด็จวัดระฆังครับสมเด็จวัดระฆังนะสวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่สวยๆเก่าๆกันเลยนะฮะ อยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสอย่างดีนะฮะอยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสพร้อมขึ้นคอกันเลยนะพี่นะ พร้อมขึ้นคอกันเลยสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะผมขอ300 บาทพี่300 บาท ต่อมาครับต่อมาเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน น่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะสวยๆเดิมๆกันเลยครับสวยๆเก่าๆเดิมๆนะฮะรอยตัดช่อรอยตาใบนะพี่นะ สนิมเขียวเดิมๆกันเลยนะพี่นะผมขอ400 บาทพี่องค์นี้400 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย2483 2483หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะกระไหลทอง สวยๆกันเลยพี่ดู กระไหลทองสวยๆเลย ผมชัดไหมพี่ กระไหลทองสวยๆกันเลยนะพี่นะ อันนี้ผมขอ500 บาทพี่500 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญ พระพรหมมุนีพระพรหมมุนีพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์นะพี่นะ2464นะฮะ2464สวยๆกันเลยนะพี่นะ2464หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะทองแดงลมดำนะพี่ ทองแดงลมดำ สวยๆเลยนะพี่เนาะ อันนี้ไม่ต้องตีกล้องก็ได้ไม่เป็นเหรียญสองขอบเลยเหมือนสองขอบเลยพี่สวยๆเลยนะ สวยๆเดิมๆเลยแบบนี้นะผมขอ500 บาทพี่500 บาทเนาะ ต่อมาเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินพิมพ์แข้งติดนะจอบเล็กหลวงพ่อเงินพิมพ์แข้งติดเนื้อสำริดเงินหูห่วงปิ้นๆกันเลยพี่หูห่วงขึ้นปิ้นกันเลยเลยวัดบางคลานนะพี่นะวัดบางคลานนะเนื้อสำริดเงินพิมพ์แข้งติด สวยๆเก่าๆเดิมๆหูลึกๆเลยนะพี่นะหูลึกๆแบบนี้นะผมขอแค่400 บาทพี่400 บาทเนาะ ต่อมานะฮะเป็นหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ2465บล็อกโมไม่มีไส้นะพี่นะ ทองแดงกระไหลทองนะมีกระไหลทองสวยๆนะพี่นะ เดิมๆหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับบล็อกโมไม่มีไส้นะฮะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆนะทองแดงติดกระไหลทองด้วยนะพี่นะ สวยๆเลยผมขอ500 บาทพี่500 บาทเนาะ ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะ วัดหนองโพแล้ว2482อยู่ในเลี่ยมกรอบนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอกันเลย พร้อมขึ้นคอกันเลยน่าจะ2482สวยๆรุ่นแรกเลยนะครับพี่รุ่นแรกเลยน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะตรงนี้นะผมขอแค่400 บาทพี่400 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ต่อโคดณใหญ่อยู่ที่สังคติต่อโคดสาราอยู่ด้านหลังแต่เป็นเหรียญกรรมการนะพี่นะแต่เป็นเหรียญกรรมการนะปี18นะพี่นะดูชัดๆกันก่อนนะครับ ดูชัดๆดูให้ดีก่อนนะพี่นะดูให้ชอบนะพี่ ดูให้ชอบดูให้ใช่ถ้าดูถูกใจโทรมาปิดได้ทุกองค์เลยครับพี่ใครโทรก่อนปิดก่อนได้รับก่อนนะพี่นะ อันนี้ผมขอ500 บาทพี่500 บาทต่อมาเป็น เหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหรือเหรียญพอเงินนะพี่นะเนื้อทองแดงนะพี่เนื้อทองแดงนะฮะบล็อกแรก2493 2493สวยๆกันเลยพี่ดูด้านข้างนะฮะ ชัดๆกันเลยนะครับ ชัดๆกันเลยนะฮะเหรียญนี้นะพี่นะ เหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะพี่นะเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะฮะผมขอ400 บาทพี่400 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญเม็ดแตงนะเป็นเหรียญ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นเหรียญเล็กๆเนื้ออัปปาก้าสวยๆเดิมๆเลยหลังหลวงปู่ทิมหลังหลวงปู่ทิมนะพี่นะหูห่วงปิ้นๆหูห่วงปิ้นๆกันเลยนะครับผม ด้านข้างนะฮะขอบตัดสวยๆกันเลยนะพี่นะชัดๆดูเส้นหน้าผากหน้าตาคมชัดเม็ดตานี่เห็นชัดเลยนะพี่นะ เหรียญนี้ผมขอเพียงแค่300 บาทพี่300 บาทเนาะ ต่อมานะฮะเป็นเหรียญปลอดภัย เป็นเหรียญปลอดภัยวัดท่าพุทรานะฮะเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรา2510นะบล็อกปอแตกนะฮะ บล็อกปอแตกหูติขีดนะพี่นะเห็นไหมฮะปอแตกชัดไหมพี่ นี่เห็นไหมฮะบล็อกปอแตกนะเป็นเนื้ออาปาก้านะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่ดูนะฮะ ชัดๆกันเลยดูนี่ สวยๆกันเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยพี่เก่าๆเดิมๆกันเลยนะหลวงพ่อปลอดภัยนะ สวยๆแบบนี้นะผมขอเพียงแค่400 บาทพี่400 บาทเนาะ ต่อมาเป็นหลวง พ่อทบ หลวงพ่อทบ วัดช้างเผือกปี19นะกนกข้างใหญ่พี่กนกข้างใหญ่เห็นไหมฮะ สวยๆเลย สวยๆเดิมๆกันเลยนะอยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกอย่างดี แสงนะพี่นะ เห็นครับวัดช้างเผือก ปี19นะ สวยๆเดิมๆนะฮะยัน5นะฮะหลังยัน5สวยๆเลยพี่ พร้อมเลี่ยมกรอบขึ้นพร้อมขึ้นคอแบบนี้นะผมขอเพียงแค่400 บาทพี่400 บาทนะส่งฟรีนะพี่นะ ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะฮะวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิยมนะพี่นะเป็นเนื้อเงินยวงนะพี่นะ เนื้อเงินยวง สวยๆเลยนะ เก่าๆเดิมๆกันเลยพี่นี่ เนื้อเงินยวงหรือเนื้อสำริดเงินนะพี่นะสวยๆกันเลยนะพี่นะผมขอเพียงแค่400 บาทพี่400 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่น2นะฮะ สวยๆดูเส้นเสาอากาศคมชัดมากเลยนะดูเส้นตามขอบนะพี่นะ สวยๆมากเลยนะเส้นภายในเหรียญนะพี่ นะฮะต่อมาแล้วเป็นปี07นะวัดบ้านนาหัวช้างนะรุ่น2ศิษย์อสร้างถวาย สวยๆเก่าๆเดิมๆไปเลยดูด้านข้างนะฮะ ดูด้านข้าง สวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะผมขอเพียงแค่400 บาทนะครับ400 บาทส่งฟรีนะ ต่อมาเป็นหลวงปู่ไข่และหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน รุ่นแรกนะพี่นะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรุ่นแรก2473 2473เนื้อกระไหลทองสวยๆเลยพี่เนื้อกระไหลทองสวยๆเลยด้านหลังมี รอยจานนะพี่นะเป็นหูในตัวนะหูห่วงปิ้นๆเลยนะพี่ดูนะฮะ สวยๆกันเลยนะพี่นะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะมีรอยจานหน้าหลังเลยนะพี่นะ ผมขอเพียง500 บาทครับองค์นี้เนาะ500 บาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตหลวงพ่อกั่นวัดพญาต2469นะพิมพ์ตะขอเบ็ดเนื้อทองแดงนะ เก่าๆเดิมๆสวยๆกันเลยพี่ดูนะหูคอดๆกันเลยนะดูตะขอเบ็ดนะ สวยๆกันเลยนะครับ นี่ฮะสวยๆเก่าๆเดิมๆนี่เป็นเหรียญหายากนะฮะ เหรียญหนึ่งเลยนะครับผมได้มานี้ผมขอแค่500 บาทเพียง500 บาทนะครับผม ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อกรวยนะเหรียญหลวงพ่อกรวยวัดโฆสิตารามรุ่นแรกนะฮะปี21นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะ21นะ นี่ปี2521ที่ระลึกในงาน ผูกพระ ราชสีมา สวยๆเดิมๆเลยเนื้อทองแดงนะพี่ดูรอยขอบตัดเนี่ยชัดๆเลยพี่ สวยๆเลยนะ เป็นเหรียญที่สวยมากเลยเนื้อช่ำๆเลยเนื้อผิวเหรียญนะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่สวยๆแบบนี้นะผมขอเพียง500 บาทพี่500 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญปิดตาพังพระการนะปิดตาพังพระการวัดท่าแพนะฮะสวยๆเก่าๆเดิมๆนะฮะ ทองแดงลมดำพี่ สวยๆเลยนะฮะ ด้านหลังเวลาหู8ตนนะราหู สวยๆเลย ปิดตาพังพระการ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะผมขอเพียง400 บาทพี่400 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญละครังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เหรียญละครังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ฮะพิมพ์บล็อกสอชอพิมพ์ชอสั้นนะพี่นะสวยๆเลย เก่าๆเดิมๆกันเลยนะ นี่เก่าๆเดิมๆกันเลยนะผมขอเพียง400 บาท400 บาทพร้อมส่งครับส่งฟรีด้วยครับผม ต่อมานะฮะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อโต๊ะหลวงปู่โต๊ะ ปิดตา ปิดตาหลวงปู่โต๊ะมีกระตุด2ดอกนะพี่นะมีกระตุด2ดอกตะกรุด2ดอกนะพี่นะ สวยๆเดิมๆอยู่ในเลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอกันเลยนะหลังยันนะที่สวยเลยนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะผมขอ เพียงแค่400 บาทพี่400 บาทสวยๆนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ดูนะชัดๆดูนิ้วมือนะพี่นะชัดๆกันเลยนะ ปิดตา หลวงปู่โต๊ะ400 บาทครับพี่ ต่อมาครับ ต่อมาเป็นเหรียญ ตลกหลวงปู่บุญมีเหรียญตลกหลวงปู่บุญมี วัดเขา สมอคอนนะวัดเขาสมอคอน20นะทองแดง สวยๆเดิมๆกันเลย สวยๆเดิมๆกันเลย ผมขอ500 บาทพี่500 บาทหลวงปู่บุญมี สวยๆเดิมๆแบบนี้นะเก่าๆเลยพี่ดู สวยๆเลย นี่ผมขอ500 บาทพี่500 บาทต่อมาเป็น หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีเป็นเหรียญรุ่นแรกเนาะอันนี้เหรียญรุ่นแรก ประดู่ฉิมพี2510 ฉลองอายุครบ80 ปีนะพี่นะ ฉลองอายุครบ80 ปี สวยๆเลยพี่ดูชัดไหมครับชัดๆกันเลยนะ ตีกล้องไม่ค่อยชัดนะพี่นะ นี่ดูชัดๆกันเลยเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่นะ ผมขอเพียงแค่400 บาทพี่400 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญพระลีลาเม็ดขนุนนะพระลีลาเม็ดขนุน เหรียญเก่าๆเลย สวยๆเดิมๆกันเลยนะแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลย พระลีลาเม็ดขนุน พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะพี่ผมขอเพียง300 บาทพี่300 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเจียม หลวงปู่เจียม วัดอินทาสุธาราม สุการามนะพี่นะ ทหารพระเจ้าอยู่หัว ทหารพระเจ้าอยู่หัวนะ สวยๆกันเลยนะให้สวยกันเลยนะเหรียญนี้นะผมขอ400 บาทพี่400 บาทเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะพี่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะพี่นะถ้าดูถูกใจโทรมาปิดได้เลยนะครับผมตลอดเวลา วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ